ค่ะวันนี้นะคะก็เรามาซ้อม กิจกรรมโขนน้อยเพื่อพัฒนาการเด็กปฐมวัยกันนะคะสำหรับบ่ายนี้ จะได้ไม่ง่วงนอนเนาะคึกคืนนิดนึง Good afternoon student.
Afternoon teacher.
โอเค Good afternoon พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วค่ะ นักเรียนทั้งหมดกราบ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ตบเข่า การตบเข่า
การตบเข่า
ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก
ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก
ให้มีความแข็งแรง
ให้มีความแข็งแรง
ใช้งานได้อย่างคล่องแคล่ว
ใช้งานได้อย่างคล่องแคล่ว
สัมพันธ์กัน
สัมพันธ์กัน
ฝึกการฟังจังหวะไม้เคาะ
ฝึกการฟังจังหวะไม้เคาะ หนึ่ง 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 หนึ่งสองสาม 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 หนึ่ง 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 หนึ่งสองสาม มาวินอีกแล้ว
การถองสะเอว การถองสะเอว
การของกระเอว
ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก
ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็ก
ให้มีความแข็งแรง
ให้มีความแข็งแรง
ใช้งานได้อย่างคล่องแคล่ว
ใช้งานได้อย่างคล่องแคล่ว
สัมพันธ์กัน
สัมพันธ์กัน
การฝึกฟังจังหวะไม้เคาะ
การฝึกฟังจังหวะไม้เคาะ หนึ่ง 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 สอง สอง หนึ่งสองสอง หนึ่งสองสาม หนึ่ง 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 หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
การลุกนั่งแบบนาฏศิลป์ ฝึกความมีระเบียบวินัย ฝึกความพร้อมเพรียงกัน และฝึกความการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก มัดใหญ่ได้อย่างคล่องแคล่ว การฝึกเต้นเสา การฝึกเต้นเสา
การฝึกเต้นเสา
เพื่อ
เพื่อ
ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่
ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่
ฝึกให้มีความแข็งแรง
ฝึกให้มีความแข็งแรง
กล้ามเนื้อมัดเล็ก
กล้ามเนื้อมัดเล็ก
สัมพันธ์กับจังหวะ
สัมพันธ์กับจังหวะ
และกล้ามเนื้อมัดใหญ่
และกล้ามเนื้อมัดใหญ่
พูดดังๆเต้นเสา
เต้นเสา
การจีบคว่ำจีบหงายแบบนาฏศิลป์ขั้นพื้นฐาน จีบคว่ำนับสิบครั้งปฏิบัติ
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
จีบหงายนับสิบปฏิบัติ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าส สิบ
การตั้งวงล่าง ตั้งวงกลาง ตั้งวงบน ตามลำดับที่นักเรียนได้ฝึกมา ฝึกทักษะการใช้ท่าทางนาฏศิลป์และตั้งวงให้ถูกต้องตามนาฏศิลป์ ตั้งวงล่างนับสิบครั้งปฏิบัติ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ตั้งวงกลางนับสิบครั้งปฏิบัติ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ตั้งวงบนนับสิบครั้งปฏิบัติ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ นักเรียนทั้งนักเรียนทั้งหมดกราบ
เก้า
หนึ่งสองสามสี่
สี่เหลือง
สี่ชุ่มค่ะสองสามสี่
สี่หญิงชมโอเค อ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยลูกเก่งมาก รู้ไหมว่าทำไมเราต้องเรียนนาฏศิลป์ไทยโขนละครเพื่ออะไรรู้ไหม
เพราะเป็นทศกัณฐ์
อ้าวอยากเป็นทศกัณฐ์อะไรคะ
อยากเป็นนางรำค่ะหนูอยากเป็นนางรำหนูอยากเป็นนางรำผม
อยากเป็นนางรำหนูอยากเป็นนางรำได้เลยแท็กทีมแน่อ่ะ
ผมอยากเป็นทศกัณฐ์
เพื่อให้ร่างกายเรามีความแข็งแรงไงคะใช่ไหมเมื่อกี้นี้เราได้ฝึกท่าโขนเบื้องต้นไปหลายท่าเลยนะคะอย่างน้อยเด็กๆทุกคนก็จะมีกล้ามเนื้อมัดเล็ก
กับมัดใหญ่ค่ะ
กล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่มีความแข็งแรงเพราะเราต้องใช้ท่าทางเราอวัยวะของเราเนี่ยให้มันสัมพันธ์กับท่านาฏศิลป์ไทยโขนละครนะคะทุกคนมีตัวละครในดวงใจหรือยัง ตัวละครเรื่องรามเกียรติ์ทุกที่ทุกคนอยากเป็นทุกคนอยากเป็นอะไร
ผม ผมผมอยากเป็นนางรำหนูอยากเป็นนางรำค่ะ
อยากเป็นอะไรนะ อยากเป็นทศอยากเป็นทศกัณฐ์
หนูอยากเป็นนางรำ
อยากเป็นนางปลานางปลาสุพรรณมัจฉาเหรอใช่ไหมใช่ใช่เหมือนใช่เหมือนพี่ยิมป่ะใช่เหมือนพี่ยิมป่ะ
ใช่
อ่าที่มีที่มีปลาเป็นปลาลูก
นางรำค่ะ
อ่านางรำก็นางรำในเรื่องคนละครโขนไงใช่ไหมคะ
แต่หนูอยากเป็นนางรำชุ่มก็อยากเป็น
อ่า อ่าอยากเป็นเดี๋ยวได้เป็นนะคะอ่ามาวินเป็นอะไรคะ มาวินอยากเป็นอะไรคะ มาวินอยากเป็นอะไรลูก อยากเป็นอะไรนะ อยากเป็นทศกัณฐ์มาวินต้องเป็นหนุมานแล้วมั้ง
หนุมาน
หนุมานเป็นอะไร คะ
ลิง
เป็นลิงหนุมานเป็นลิงมีกายสีอะไรร่างกายหนุมานสีอะไร
สีขาว
เก่งมากหนุมานสีขาวทศกัณฐ์มีสีอะไรรู้ไหม
สีเขียวกับสีแดง
เออสีเขียวกับสีแดงเก่งมากพระรามสีอะไรรู้ไหม
พระราม
พระรามสีอะไร
พระรามสอง
พระรามสอง พระรามสองอ่ะโอเคพระรามสองก็พระรามสองอ่ะพระรามมีสีอะไร
สีแดงแดง
สีเขียวพระรามมีสีเขียวพระลักษณ์พระลักษณ์มีสีอะไรคะพระลักษณ์
เขียว พระรามก็มีสีชมพู
ใครทายถูก พระลักษณ์ไม่ใช่สีชมพูลูก
สีแดง
สี เหลืองพระลักษณ์มีสีเหลืองนะคะอ่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราก็จบวิชานาฏศิลป์ไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเริ่มเรียนใหม่ในวันศุกร์นะลูกนะอ่ะขอบพระคุณค่ะคุณครู
ค่ะ
ธรรมะสวัสดี
ธรรมะสวัสดีค่ะ
อ่าทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยนะคะพรุ่งนี้มาโรงเรียนทุกคนนะคะ อ่ะ โชคดีทุกคนลูก อ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยเร็ว